หลงหลงทางพี่น้อง เจ๊ทิ้งเขาแล้วเจ๊เดินย้อนกลับมาคืน <laughs> เออโอ้ยขอโทษเขาทิ้งสมบัติไว้ให้เยอะขอโทษ เขาว่าจะเดินกลับไป พอดีมาเจอกลุ่มเอ่อมันก็ไม่ได้เยอะแต่ว่ากลุ่มกลุ่มหนึ่งมันเจอเยอะอยู่จ้ะก็เลย เรียกให้เขามาที่นี่ดีกว่าเพราะว่ามันเป็นเอ่อต้นเตี้ยๆแล้วใบไม่ค่อยมีมันเก็บดีอะ แต่มันบลูเบอรี่คนละพันธุ์มันเยอะเนาะ แต่เราจะไม่เก็บเราจะเก็บไอ้พันธุ์ที่ว่าเราเคยเก็บกันเนาะ ก็เลยนั่นไงแบกมาแล้ว นี่นี่มาตรงนี้ก็ได้นี่ แล้วมันก็จะเป็นเอ่อมันต้องลงตามหลุมอ่ะเออมันแปลกนะบลูเบอรี่ตรงนี้มันต้องแบบ ลงหลุมนะพี่น้อง เนี่ย เหมือนลงหลุมแบบเนี้ย มันอยู่ในหลุมมันเหมือนกับ มีคนมาปลูกไว้ตามหลุมตามบ่อ ตรงนั้นเขาเก็บตรงนั้นเขาเก็บแล้วนี่ตรงนี้นี่เริ่มตรงนี้ เนี่ยเต็มถังแล้ว เต็มถังแล้วเขายังไม่เต็มกันเลยแต่เจ้มาคนเดียว ถ่ายคลิปด้วยอะไรด้วยเต็มถังแล้วอีกรอบนึงก็คงเต็ม จะว่าเต็มก็ไม่ใช่เนาะ แต่ก็ว่าเต็มแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้จะให้ดูเอ่อพี่น้องของเจ้นะ <laughs> สู้กันเหลือเกินนะพี่น้องจ๋า เนาะ
โอ้
สู้กันทำไมไม่รู้นี่ ขอโทษเนี่ยมันเป็นใบแบบเนี้ยมันไม่ค่อยมีใบปะมีแต่ลูกแถวเนี้ย อ่าอย่าทำหน้าโลภสิ ทำหน้าโลภมันจะไม่ค่อยได้นะเพื่อนนะ
เจ๊เอากี่ทางเอา
เขาจะเอาสามสามโล ของตัวเองเต็มไปรอบหนึ่งยัง
โอ้
ไหนอะ ไหนอะอีกอะ
รำหกกิโลเด้อ
ฮะ
สิบห้ากิโลหกกิโลเด้อ
สิบหกกิโลนะก็ยังไม่ได้เลยพี่น้องวันนี้เราเข้าป่าผิดเนาะนู่นน่ะตรงนู้นนะนั่นน่ะตรงนั้นเขาดูแล้วตรงนั้นมี แต่มันเป็นต้นเตี้ย เราจำเป็นต้องเดินตามร่องๆไง
เออต้นเตี้ยแหละ
อย่างนั้นนะอย่าไปเดินเหยียบมันเออละเสียดาย ไปละโอเคนะจ๊ะไป ไปชมกันต่อเลยจ้า งวดนี้จะไม่ค่อยพูดเยอะ ใช่ใช่ใช่ตรงนี้มีเยอะอยู่ เริ่มเก็บเถอะอย่าเดินเยอะ ไม่ยอมเก็บอ่ะเดินเยอะอ่ะทุกท่าน <laughs> เดินอย่างเดียวเลยอ่ะไม่รู้เป็นไรอ่ะ ไปหลงอยู่ยังไงกันนะตั้งนาน โอ้ย เนี่ยแบบนี้เก็บดี มันไม่ค่อยมีใบ มีแต่ก้าน มีแต่ก้านกับลูก เก็บผสมผสานไปทีละนิดทีละหน่อยเดี๋ยวมันก็เต็มเองนั่นแหละ นี่นู่นน่ะกองนั้นน่ะ ตอนนั้นทำไมเดินมาไกลจังอ่ะ
จักแล้ว
ตรงนี้หนูเก็บแล้วล่ะ
ย่างหาหมู
นู่นนะตรงนั้นน่ะ ตรงกระเตินตรงนั้นเหรอ เวียนเอากระจุดๆนะ เวียนมันเศร้าแบบเรียลเจริญยังไปมุ่นนะแต่ว่ามันมีอยู่
ไหนเขาชนะนางโยแจ้งตะบานไปไปบาน
ฮะ สู้เอาแล้ว บางทีเขาก็ มาเดินเล่นอยู่ในป่าเนาะ เก็บหน่อยๆก็เดินเล่นไปขอให้แบบ ได้มาเข้าป่าเนาะ <laughs> เหมือนคล้ายๆโดนหลอกมานะ <laughs> เอาเจ๊ก็เก็บได้เยอะของเจ๊แหละเนาะ ไม่น่าเปลี่ยนป่าเลยพี่น้อง <laughs> แต่มันก็มีเยอะอยู่ เปลี่ยนป่าก็ดีจะได้เจออะไรใหม่ๆบ้าง ใครจะถามหาว่าเออบลูเบอร์รี่ป่าไหนเยอะนะมันบอกไม่ได้นะพี่น้อง มันต้องเดินเข้าหาใหม่เรื่อยๆอะค่ะ มันบ่คือเห็ดเด้ มันจะได้ออกซ้ำๆเนาะมันบ่แมนเด้ มันหมดแล้วหมดเลยอะจ้ะพี่น้องบลูเบอร์รี่เนาะ ต้องเก็บไปเรื่อยๆ เดินเก็บไปเรื่อยๆจ้ะตามป่าเนาะ มัน สิ้นสุดไม่ได้ค่ะ มันเจาะจงป่าไม่ได้เลย มันต้องเสี่ยงดูเหมือนเจ้ก็ ไปเรื่อยๆของเจ้เหมือนกันค่ะ พาน้องตะลอนตะลอนไป เหมือนกันเนาะ คอยก็หาคือกันแหละ หาไปเรื่อยๆแล้วค่ะ เมื่อกี้ก็ร้องเรียกก็หากัน เออ เออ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  โอ้ปูเลยคลั่งเลยเต้เนาะ บ่นมากเลยพี่น้องคนเก็บบลูเบอร์รี่บ่นจริงๆเลยเด้อ บ่นนี่เลยพี่น้อง จมไม่ลีจักจมไม่หยัง หูเยอะจริงๆป๊อด หู ไม่ต้องตักยากเลยตรงเนี้ย โดนนิดเดียวร่วงเลย มันต้องเอามือปิดฝาด้วยนะพี่น้องไม่งั้นมันจะ ร่วงออกจากที่ตักหมดเลย เบิดเลย ครับผม โอ้ยค่อยๆตักทีละกิ่งตัว ค่อยๆหยิบทีละกิ่งออกมาจ้า โอ้อยากให้ พี่น้องมาซอยเก็บเด้อพี่น้องเด้อเออ ปีหน้าเด้อ เฮ็ดเรื่องมาเก็บกันเอาเด้อจ้า เขามีวัคซีนฉีดแล้วล่ะค่ะเขาหาวัคซีนฉีดแล้วก็ มากันเด้อสมัครกันมาเด้อพี่น้อง หาเงินหาคำเมื่อบ้านเฮาจ้า เอาเก็บยาวไปจ้ะระวังตกน้ำนะเจ้ เอาเจ้เจ้ระวังตกน้ำนะจ้า โอ้ยเนาะเงืดหลายพี่ หันไปด้านนี้เลยจ้ายาวๆเลยนะจ้า เห็นบ่ลาบาดนี้ พี่ ปาด ที่โท เห็นบ่ล่ะ โอ้ยเนาะคักอัดลาดด้วยเนาะโอ้ย โอ้ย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  โอ้ยแม่ บอกแล้วไงว่าตรงนี้เยอะ แต่เจ๊ไม่เข้าใจว่า ทำไมเขามองไม่เห็น เขาบอกว่ามันไม่มีมันไม่มีเอ้า เขาคือเห็นวะเพิ่นคือบ่เห็นวะ เก็บเยอะตาลายไง เก็บหลายวันตาไม่เคยได้พัก สายตาบอดสี แนมบลูเบอร์รี่บ่เห็นแล้วพี่น้อง <laughs> เออ น้องน้องสาวข่อย หาบลูเบอร์รี่ไม่เจอแล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> ขำเพิ่นน่ะ เจ๊ก็เห็นหลายอยู่มันก็บ่เห็น ข่อยละงึดเด้ ฮะ มาแล้วจ้าดูนะจ้าเห็นไหม ขยายให้ดูก่อน อุ้ยไม่รู้เห็นกันหรือเปล่าเนาะ เยอะมากพี่น้องจ๋าตรงนี้ เยอะจริงๆอุ้ยเห็นเห็นกันหรือเปล่าอยากให้เห็นนะจ๊ะชัดๆนี่ เยอะมากพี่น้อง อุ้ยดู เยอะมาก มาทดสอบกันว่าเราจะเก็บได้เยอะหรือเปล่าคะ โอ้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  เอาละจ้ารอบนี้ก็จะเป็นแบบเก็บบลูเบอร์รี่แบบชุดยาวๆเลยนะคะยาวไปนะจ๊ะ ก็ ให้ดูให้เต็ม อิ่มกันไปเลยจ้าบลูเบอร์รี่ ป่าสวีเดนนั่นเองจ้าต้นสั้นๆเก็บง่ายๆนะจ๊ะ โอ้โห อันนี้เราแบบเข้ามาในป่าลึกมากเลยค่ะ เรายังคิดเลยว่าเราจะเอาออกไปยังไงคะเนี่ย ป่าลึกเกินค่ะ
โอ้ยยายจ้อยเกลียดงู
นออู้ จะได้เจ้า ออยพรคะเนียนละอ๋อเหรอ วันนี้มากันสามท่านอีกแล้วพี่น้องจ๋าเพราะว่า พี่ไลเนาะ พี่ไลเลิกงานเร็วเนาะเลยได้มาเร็วเนาะ
จ้า
นานๆจะได้มากับเขาทีหรอกจ้ะ คนงานเยอะก็อย่างนั้นแหละทำงานไป พอมีแรงเนาะ
โอ้ยปะตื้อบางปนมั้ง
พักไม่เคยไปไหม โอ้
ดกยืง
หายหายใจอะไรได้สั้นได้ได้หนักจัง อ๋ออันนี้ป่าเขาตัวนี่
โจลเขตห่วงห้ามก็
เจ๊ลามของเขา เจ๊ลามเขตเขาพี่น้อง เจ๊ลามเขตบุรีรัมย์แล้วพี่น้องจ้ะ โอ้ยลามเขตบุรีรัมย์เฉยเลยไหมเขาคูเอาไหม
ออกไปเด้อสวนข่อยเด้อ
ไหน นี่เหรอ <laughs> ไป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  เอาละแบ่งกันกินแบ่งกันใส่ <laughs> เผลอไม่ได้นะเจ๊ข้ามเขตเลยนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเฝ้าดีๆ เอาละเอาละ เต็มป่ะโอ้มันคือปะเต็มเหรอ ทำไมมันไม่เต็มล่ะพี่พี่ ทำไมไม่เต็มกระชอนงงมากเลย หรือว่าเราเก็บร่วง เก็บร่วงออกจากกระชอนบนหรอหือ บนอะไรเนาะนั่น
ไปจอดรถเยอะนะ
ห่วงดบโจ๊กตั้งนู่น
เกือบเผื่อมีออเดอร์ไงรับเลยพรุ่งนี้ รับออเดอร์เลยรัว
รับเลยรถจ่าพรุ่งนี้รับเลยจ้ะ
ๆได้เลยไม่มีออเดอร์นะพรุ่งนี้เลยเก็บให้ตัวเองห้าสิบหกโล ห้าสิบหก เราเรา ห้าสิบหก
เจ๊จอยเจ๊ไลอยู่กันเนี่ย
ไอ้คุยบอกเอ้า เราเราก็ว่าเอ้าเขาเขาบอกว่าเอ้าไหนเองบอกว่าเองจะไปส่งในรถอันอันหนึ่งทุ่มสองทุ่มแล้วทำไมรถเขาถามว่าเขารออยู่ที่ร้านแล้วเอ้า
กับตูน ฮะ ครบ เดินตัวตรเนอร์หนูปลาห้อยหนูเป็นเต้นหนู
ป้าอุ้ยป้าตระ
เนาะเดินไปไหนอีก <laughs> ดูกลัวกล้องนะวิ่งกลับมา
จะขับไป กู
ดีแล้วทุกท่านจ้ะเจ๊จองตรงนั้นนะมีใครกล้าเข้ากล้องเจ๊ถ่ายถ่ายไว้ มีใครไปก็คือป่าเจ๊เนาะ <laughs> ป่าของเราเองทุกท่านจ้ะ
โม่ใหญ่โม่ ตัวหน้า โม่
โม่ให้หนู
ปิดบายพอเนาะ
สูเออ
ปิดบายอยู่เด้อ
อุ้ยไปมาเผื่อด้วยสิ หาอะไรให้พี่กินมั่งเหอะอย่าใช้อย่าใช้ คำตอบว่าคำว่าฮู้อย่างนั้น
แต่มักใส่จิ๋วตุกนู้หอย
นั่นแหละทอดมา
ใส่จิ๋วแกงหมูนู่หอยแล้วยกไปหอกมันคุกโมโอ้เจ้า ไม่ซีเจริญ
จะมากันกี่โมง มองลิบลิวแถวทิวพนาโอ้ยคลิปนี้มีเสียงเพลงด้วยพี่น้อง นะจ๊ะนะจ๊ะ
พูดออกอันเด้อ
เขมรบุรีรัมย์กับเขมรสุรินทร์พี่น้องอยู่ด้วยกัน ป่าแตกเบิด
นี่ทางไอ้เด้อไม่เป็นทางเองจะเด้อ
ป่าสวยมากเนาะ
อาตุนี่ทางไอ้เนี่ยเป็นทางเองจะเด้อ
ป่าสวยไหมพี่
สวย
ป่าสวยเนาะป่านี้เนาะ มันเป็นป่าที่เขาอนุรักษ์นะจ๊ะพี่น้องแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะมาฟื้นฟูกัน
จะได้เข้ากับเรา
เขาก็จะพาเด็กๆมาช่วยกันปลูกอะไรเงี้ยค่ะ
กินข้าวเจ้าแล้วทีนี้เอาช้อนมาตักกินที่เกียจกินข้าวเหนียว
ข้าวเจ้าก็ได้ค่ะ
ไม่อยากกินข้าวเหนียว
ขอให้ทำมาให้กินนะเจ๊กินได้หมด
ไม่ข้าวเหนียวมันไม่สะดวกแล้วเนาะห่อ กินกินแบบว่าใส่
โอ้แต่น้ำห่อมาเยอะกันหน่อยนะ
ก็ใครโหมันสิ
น้ำก็ใช่ไงก็ห่อมาเยอะหน่อย
เออ
ห่อมาเผื่อคนน้อยเขาแบกไม่ค่อยได้ เขาแค่อยากมาด้วยไง โอ้ยงึดหลายคนยันกล่องจนบกล้าถะ
โมเต้
ถามมานี่เลยเนาะงึดหลาย
ไม่ไปจับของยืนก็มือเลยค่ะ ทำยังไม่ได้ทำแม่มันจะบ้านใต้แล้ว เป็นครู
จากยัวตัววิ่งเมื่อมันเปียกกันนาน
ไม่มาจับอยู่ของยืนเด้อ ทำยัง
จากยัวตัวเมื่อมันปักกันนาน
ทำมาพูดมันที่กำปรา
คือว่าถังมาเหมือนกันมากพี่น้องจ๋า ตอนนี้กำลังแย่งถังกัน
หยุดมาอังเก
โยนถังมาให้อ่ะ โอ้โยนถังมาให้
ปลิวปลิวหน้ากล้องเลยใช่ไหมปิ้ว
โอ้ย ข้ามกล้องมาเลยพี่น้องจ๋า
เรียกตู้ใหญ่ตลอด เรียกตู้
โอ้ยตรงนี้แมงมันโอ้ย
ไม่เตาเวียไม่รู้สิมันเรียกตู้ใหญ่เตา
ยุงเยอะมากเลยจ้ะ คลิปนี้ขออนุญาตเดินเก็บยาวๆนะจ๊ะ
ความรู้สึกยอมเหมือนกับเลย
ลูกเล็กก็เก็บไปแต่จ้าเพราะว่าชั่งกิโล เจ๊เก็บหมดนะจ๊ะทุกท่านลูกเล็กลูกใหญ่ ถ้าเจ๊มัวแต่เดินเจ๊จะไม่ได้อะไรเลย เออ พยายามเก็บอ้อมไอ้ไอ้นั่นนะลูก ผลไม้สีแดง
มาก่อนนะ น้อยกี่โลเดี๋ยวเราไปช่วยกันเก็บที่ร้านคนกิโลไปช่วยเก็บ
<laughs> เขาอยากเข้าป่าด้วยมั้ง สงสัยจะอยากเข้าป่าด้วยนะ ถามเถอะค่ะป่าไหน ป่าไหนมีต้นบลูเบอร์รี่เข้าเลยจ้าพี่น้อง โอ้ยไม่รู้จะโยนถังมาทำไมเนาะ ถังเดียวก็ยังจะไม่เต็มอยู่ เอา เก็บยาวๆไป
ก็เป็นไงมุ้ย
ตรงนั้นเยอะ ตรงนั้นเยอะไหมอ่ะ ตรงนั้นเยอะมากไหม มาแบกลังไปทางนั้น นี่จ้า มา ขออนุญาตจบคลิปด้วยแบบมือแดงๆกับบลูเบอร์รี่ป่าของเรานะจ๊ะโอมาชิมกันไม่รู้หวานขนาดไหนเนาะ อืม อืม เออเนาะ เอาหมดอุ้งมือนี่ ผิด ยัดผิด อืม อืม หวานมาก ปีเนี้ย เดือนเนี้ย เดือนอันนี้คือเดือนอะไรเดือนแปด เดือนอากุสติ เนาะ เดือนแปดเป็นเดือนที่บลูเบอร์รี่หวาน หวานมากๆหวานจริงๆ ขอเก็บอีกสักหน่อย แล้วก็จะขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ หวานมาก อากุสตินะคะทุกท่านจ๊ะ สำหรับแบบเนี่ย หวานจริงๆค่ะ confirm นะคะ ชอบใจ กดไลค์ ถ้าไม่ชอบก็กดไลค์แล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเจ้ด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ แจ้งเตือนคลิปต่อไปของเจ้พาเพลินด้วยจ้าอืม เจอกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย